สวัสดีครับ วันนี้นะครับมารีวิวรถคีบนะครับ รถไถฟอร์ดติดคีบนะครับคันนี้ เป็นรถไถฟอร์ด 5,000 นะครับ ตอนนี้ใส่คานหน้า 10 ล้อเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ก็ โครงสร้างสวยครับสภาพดีครับ ตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 270,000 นะครับ 270,000 นะครับ นี่ครับมาทดลองขับดูได้ครับก็ รถอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ สาขาพระกุจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ 270,000 นะครับมีบริการส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับ300 กิโลเมตรนะครับ สำหรับรถไถนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตร นะครับรอรับหน้าบ้านได้เลยนะครับด้านหลังมีถังดินให้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ไว้เพราะว่าคีบเพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ เป็น คีบมือสองนะครับก็เพิ่งติดตั้งนะครับยังไม่ได้ใส่ถังดินด้านหลังนะครับ ยางก็สภาพโอเคครับก็พอใช้ ไม่ได้ขี้เหร่ครับจนเกินไปนะครับ 270,000 นะครับราคานี้นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับ ราคาถูกๆนะครับตอนนี้ก็ เขาขายกันก็อยู่ 300,000 กว่าบาทนะครับ ผมก็เลยจัดโปรโมชั่นนะครับทางร้านภูมินก็เลยจัดโปรโมชั่นนะครับลดราคาพิเศษนะครับเหลือ 270,000 นะครับบริการส่งฟรีนะครับ300 กิโลเมตรนะครับ หากใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับสาขาพระกุจับจังหวัดอุดรธานี นะครับฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ